คลิปฮีลใจของทุกคนมาแล้วนะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณคุณหมอต๋องสิทธิเดชมหาสาวังกุล คุณหมอบอกว่าแฟนๆเนี่ยถามมากันเยอะเลย ก็เลยฝากคลิปนี้มาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันแทนความคิดถึงครับ และก็ยังบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเด็กกินหญ้าได้อร่อยมาก แม่ๆดูเอาเถอะครับ เขากินจริงไหม ดูสิครับ เขาให้กินเป็นกำ แต่ตัวเองกินเป็นเส้น คงเส้นคงวาจริงๆ แม่สาวน้อยตัวนี้ ส้มจุกครับ หนูลดหุ่นแล้วเหรอ พี่แอดไม่เห็นหน้าหนูนานเลยนะ ทำไมหนูตัวเล็กลงล่ะคะ
กำลังเข้าคอร์สลดความอ้วนค่ะพี่แอด
โห ได้ผลนะเนี่ย ทำแบบไหนบอกพี่แอดบ้างสิคะ
เริ่มต้นเลยนะคะ พี่แอดฝึกกินหญ้าให้ได้ครั้งละไม่เกินสามเส้นก่อนค่ะ
อ้าว ทำไมพี่แอดเห็นส้มจุกกินเส้นเดียวเองอะคะ
อย่างส้มจุกเนี่ยฝึกมานานมากแล้วค่ะ กินเส้นเดียวอยู่ได้สบายมากเลย แต่พี่แอดเนี่ยฝึกใหม่มันทรมานค่ะ กระเพาะมันยังไม่พอค่ะ มันต้องค่อยๆปรับเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง พอชินแล้วก็ลดลงไปทีละเส้นทีละเส้น จนเหลือแค่เส้นเดียว เราก็อยู่ได้แล้วค่ะ
เข้าใจแล้ว ส้มจุกทำแบบนี้นี่เอง
ค่อยๆฝึกนะคะพี่แอด เป็นกำลังใจให้พี่แอดค่ะ
เออ ส้มจุกครับ ทำไมเขาถอดสร้อยออกหมดเลยอ่ะ ส้มจุก ทั้งคอทั้งขา ไม่เหลือเลยสักเส้นเดียว
ฤดูฝนมั้งคะพี่แอด
อ๋อ เข้าใจแล้ว เพื่อความปลอดภัยของส้มจุกและก็แม่แสนดีนี่เอง ได้เห็นส้มจุกมีนาล่าสุดก็สบายใจได้แล้วนะครับทุกคน น้องสบายดีมีความสุข อาจจะดูผอมลงไปบ้าง แต่น่าจะอยู่ในการควบคุมและการดูแลอย่างใกล้ชิดจากคุณหมอนะครับ หายห่วงได้แล้วนะครับ วันนี้คลิปวันๆเป็นการเล่นกระสอบฟางนะครับ ไม่ใช่กระสอบทราย เพราะว่าส้มจุกมีนาเนี่ยเป็นผู้หญิง จะให้เตะกระสอบทรายก็คงจะทำไม่ได้ เดี๋ยวขามีกล้ามมันจะไม่สวยครับ พอตาเขาเนี่ยคิดและก็วางแผนไกลมาก ขาของเธอจะต้องเรียวดูปราดเปรียวแล้วก็สวยงาม เตะได้แต่ด้านในเนี่ยเป็นฟาง จะได้ดูนิ่มนวลหน่อย เล่นกระสอบฟางแบบเบาๆ ดูสิครับ น่าเอ็นดูเชียว ใช่ส้มจุกมีนาที่เรารู้จักจริงเหรอเนี่ย อีกสาเหตุหนึ่งที่เล่นเบาๆอยู่อาจจะยังไม่รู้จักครับว่าพ่อต้าเธอเนี่ยเอาอะไรมาให้เธอเล่น เธอเนี่ยไม่คุ้นเคยก็เลยไม่กล้าแสดงออกมา ก็ทำได้แค่ยืนมองหมุนไปหมุนมา ทุกคนครับ ส้มจุกมีนาทำแบบนี้แค่วันเดียวเท่านั้นครับ วันต่อมากระสอบทรายและกิ่งไม้เนี่ยหักลงมาหมดเลยครับทุกคน
ที่หมอบอก ตัวตัวใหญ่สุดนะในบ้านเนี้ย แม่ลูกแม่ มาต่อยกันมามาต่อย นะ